ซีดานรุ่นท็อปเข้ามาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งคันกับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ออปชั่นจัดเต็มของรุ่นตัวท็อป ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ ดี วี ดี นะคะ รวมไปถึงรายละเอียดตัวเบาะทรงสปอร์ตสีดำตัดด้ายแดงสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ
Listen all night in the sheets all black.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลยที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ สวัสดีนะคะ วันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลไหนนะคะ ที่ธอร์ออโต้มีรถนะคะ มาเติมสต็อกให้เป็นจำนวนมากเลย และสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าได้ตัวท็อปปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และราคาดีด้วยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ ที่ธอร์ออโต้มีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ของแถมจุกๆนะคะ ลูกค้าเลือกซื้อเลือกใช้รถมือสองนะคะ บอกเลยว่าที่ธอร์ออโต้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่กับรถสีขาวนวลๆคันข้างๆนี้เลยนะคะ เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบอกเลยว่านะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมกับตัว City Car เครื่อง หนึ่งจุดห้า ที่สำคัญนะคะ ได้รถสีขาวนวลๆแบบนี้นะคะ น้องปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตนะคะ ของช่องธอร์ออโต้นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่กับตัวรถ Honda City นะคะ เป็นรถแบรนด์หลักอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตัวยอดนิยมนะคะ แบรนด์หลักแบรนด์แข่งที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้ปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราคาคันนี้นะคะ เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถที่สำคัญ คันนี้ลูกค้าได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้กันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ว่าตัวรายละเอียดคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้อะไรกันบ้าง ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่สไตล์ Honda City เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ยังเป็นตัวเก๋งซีดานนะคะ น่าใช้งานอยู่นะคะ ตัวท็อปนะคะ ลูกค้าจะได้ไฟหน้านะคะ เป็นแบบรายละเอียด Daytime Running Light แอล อี ดี เส้นนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหรี่ยังเป็นตัวไฟหลอดไส้ มีไฟตัดหมอกล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่า รถที่ธอร์ออโต้นำมาตั้งขายนะคะ เราเน้นคัดรถสวยเกรด A รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีการกลับสีนะคะ ที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าได้รถสวยคัดเกรดแน่นอน กระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ เป็นตัวแท้เดิม Honda นะคะ อย่างตัวบานหน้าเนี่ยเป็นใจหลักสำคัญเลยนะคะ ก็เป็นแท้เดิมตัว Honda เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบไฟ แอล อี ดี เส้นนะคะ เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วมาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของตัวสันเงาคมต่างๆ body ตัวรถนะคะ บอกเลยว่าสวยเดิมหมดนะคะ ใครที่กำลังหาน้องสีขาวนวลๆตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่านะคะ ลูกค้าได้รถสวยไว้ใช้งานแน่นอน มาดูในส่วนของตัวช่วงล่างรถกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวท็อปลูกค้าจะได้เป็นตัวแม็กขอบ สิบหก แล้วนะคะ หน้ายาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ตัวยางติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง แต่นะคะ รายละเอียดที่ส้มโอนเน้นเลยก็คือดอกยางนะคะ บอกเลยว่านะคะ ดอกยางยังลึกๆอยู่นะคะ ในส่วนของตัวนะคะ หนวดยางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆ สภาพยางนะคะ ดีหมดเลย ภายในซุ้มล้อโช้คต่างๆนะคะ แท้เดิมไม่ได้มีการตัดต่อการถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะจะมองข้ามไม่ได้เป็นอันขาดเลย มือจับแบบ Smart Entry นะคะ เป็นในส่วนของรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามากับรุ่นท็อปนะคะ มาดูในส่วนของตัวรายละเอียดคร่าวๆกันบ้างนะคะ ภายในรถนะคะ คุมโทนเบาะหนังสีดำบอกเลยว่าสปอร์ตสุดๆนะคะ ตัวนะคะ ข้อมูลรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นเพจนะคะน็อตต่างๆนะคะ ตัวยึดแผ่นเพจก็ไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนนะคะ มาแต้มสีโรงงานนะคะ ของตัวน็อตต่างๆ บอกเลยว่าสภาพสวยเดิมนะคะ รับประกันคันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวบอดี้หลังกันนิดนึงนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือ เครื่อง หนึ่งจุดห้า City Car นะคะ การประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โลลิตรนะคะ ใช้งานในตัวเมืองนะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ ตัวบอดี้ดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าตอบรับกับการใช้งานในเมืองสุดๆ แต่ถ้าลูกค้าอยากใช้เดินทางไกลนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า บอกเลยว่าขับดีมากนะคะ ได้รถตัวท็อปนะคะ ขับใช้งานดีนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC Honda นะคะ ยังไงก็ประหยัดนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเก็บไว้ใช้งานได้เลย มาดูรายละเอียดต่างๆของบอดี้ท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรายละเอียดโลโก้อักษรต่างๆ ตัว อักษร City นะคะ โลโก้ Honda หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีหลุดหาย มีในส่วนของตัวกล้องถอยติดมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ป้ายทะเบียนต่างจังหวัดทางเราเปลี่ยนให้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าต้องออกรถป้ายทะเบียนต่างจังหวัดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นั่นเอง เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวภายในนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เราเน้นคัดรถสวยเกรด A อยู่แล้วนะคะน็อตต่างๆนะคะ อันดับแรกเลยน็อตยึดฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยขยำนะคะ สภาพสวยเดิมหมดเม็ดอาร์คนะคะ ตัวขอบยางประตูนะคะ หรือว่าเป็นตัวขอบต่างๆนะคะ มองดูนะคะ ยังมีรอยจิกนะคะ test ได้เลยนะคะ ว่าสภาพรถสวยเดิมจริงนะคะ พื้นที่ตัวรถนะคะ ที่เป็นซีดานนะ บอกเลยว่า City เนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะคะ พื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ สามารถจุของได้เยอะ ให้ถาดยางรองมาเรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของตัวภายในนิดนึง ตัวยางของเขานะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่แบบล้อกระทะนะคะ แต่ว่ารายละเอียดที่ส้มโอจะให้ดูไม่ใช่ตรงนั้นนะ ให้ดูในส่วนของตัวรอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ว่าตัวรถไม่มีโดนชนนะคะ ภายในซุ้มล้อไม่มีตัวคราบน้ำขัง ไม่มีน้ำขังนะคะ แบบนี้คือรถสวยคัดเกรดที่ทางธอร์ออโต้นะคะนำมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อใช้งานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในพื้นที่ของตัวรถกันต่อเลย สำหรับพื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อย่างส้มโอสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ พื้นที่ก็กว้างๆแบบนี้เลย บอกก่อนนะว่า City เป็นรถเก๋งนะคะซีดานสี่ประตูนะคะ แต่พื้นที่กว้างมากๆนะคะ ไฟการใช้งานต่างๆของตัวรถนะคะ ปกติหมดนะคะ ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองจุด มีในส่วนของตัวช่องนะคะอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าเผื่อว่าจะชาร์จในส่วนของตัวโทรศัพท์ หรือการชาร์จไฟนะคะ ก็มีในส่วนของตัวช่องนะคะอำนวยความสะดวกนะคะให้หนึ่งจุดด้วย ตัวสภาพเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบเก้า นะ แต่ว่านะคะตัวฟองน้ำนะคะของหนังเนี่ยตึงๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดด้ายแดงทรงสปอร์ตนะคะ สภาพรถใหม่นะคะ สามหมื่น นี่แหละค่ะของแท้ของเดิมนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้กิ๊บๆแบบนี้ ออกรถมือสองยังไงให้เหมือนสภาพป้ายแดงบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ตัวสภาพเพดานนะคะไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีพวกคราบดำนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ การดูรถนะว่ามือสองรถสวยนะคะ สภาพเดิมนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้ม เดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวฝั่งนะคะ ด้านคนขับกันบ้าง อันดับแรกนะคะ การใช้งานของคันนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ ตัวการสตาร์ทก็จะเป็นแบบระบบนะคะ Push Start นั่นเอง เดี๋ยวส้มโอให้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันเลย ซูมเข้าไปนิดนึงนะคะ กับไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลค่ะ ลูกค้าย้ำนะ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลกับตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสีขาวนวลๆแบบนี้ ออปชั่นตัวท็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยเดิมนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control มี paddle shift นะคะ การสับเกียร์เปลี่ยนเกียร์ให้เรียบร้อย มีโหมดต่างๆ รับสายวางสายนะคะ หรือว่าจะเป็นรายละเอียดนะคะ ตัวหน้าจอเป็นแบบ ดี วี ดี นะคะ การใช้งานโหมดต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ เชื่อมบลูทูธได้ เล่นนะคะในส่วนของตัวระบบต่างๆ เชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะแบบออโต้นั่นเองนะคะ การใช้งานบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำสบายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะว่าการใช้งานนะคะ ระบบตัว A ทับ C นะคะ ใช้งานปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ รายละเอียดนะคะ ด้านข้างก็จะมีที่พนักแขนให้หนึ่งจุดนะ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ กับการใช้งานในตัวเมืองนะคะ และรายละเอียดบอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยหมดนะคะ ด้านบนก็มีในส่วนของตัวแผ่นบังแดดมีที่มีกระจกให้ด้วยนะคะ ด้านบนไฟการใช้งานปกติหมดนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ ไมล์ก็น้อยปีใหม่นะคะ ออกรถมือสองยังไงให้เหมือนออกรถป้ายแดงบอกเลยว่า คันนี้ตอบโจทย์สุดนะคะ กับการผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทนะคะ สนใจสามารถติดต่อช่องทางแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อ มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับรายละเอียดห้องเครื่องเนี่ยหลักๆเลยเราจะให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะว่ารับประกันเครื่องยนต์เดิมไม่ได้มีการตัดต่อตัดแต่งนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบเครื่อง หนึ่งจุดห้า ของตัว Honda นั่นเอง อย่างที่บอกนะคะ ตัวเครื่องยนต์นี้นะคะ จะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลย อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โลลิตรนะคะ เป็นตัวกลุ่มรถ city car น่าใช้ และที่สำคัญนะคะ mark แต้มสีโรงงานต่างๆนะคะ รอยซีล mark ต่างๆ หรือว่าจะเป็นน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยทำสี ไม่มีการเก็บสีสภาพเดิมหมดนะคะ และในส่วนของตัวกิ๊บยึดคานหม้อน้ำหน้านะคะ ก็ไม่มีการถอดเปลี่ยนด้วยนะคะ กิ๊บแต่ละจุดนะชี้เป็นจุดๆให้ดูเลยนะ ไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนนะคะ โคมไฟแท้เดิมขนาดตัวโคมไฟนะคะ ยังไม่มีการถอดงัดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดรถสวยนะคะ ที่ทางนะคะธอร์ออโต้คัดสรรมาให้ลูกค้านะคะ ได้ใช้กันนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะคะ ย้ำกับตัวรุ่นรถกันอีกนิดนึงนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ maintenance ดีๆนะคะ รวมไปถึงของแถมจุกๆนะคะคันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า นะคะ กับตัวรถไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโล ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ หรือจะทักแอดมินนะคะ จากช่องทาง ไลน์ แอดของทางธอร์ออโต้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะ ฝากโปรโมชั่นดีๆของธอร์ออโต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์นะคะ การดูแลต่างๆของแถมของธอร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้านะคะมาออกรถตอนนี้นะคะมีแต่คุ้มกับคุ้มแน่นอน มีรถสวยไว้ใช้งาน ราคาดีย่อมเยานะคะ ลูกค้าสามารถมาที่ธอร์ออโต้ได้เลย ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้ด้วยนะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ